ก๋วยเตี๋ยวไก่หมูสด ลูกชิ้น สดๆนะคะพี่น้องขามาถ้วยเล็กของยายจ๋า เล็กก็เต็มชามเหมือนกันนะคะ ทั้งหมูทั้งไก่ ลูกชิ้นอันนี้ของสามีชามใหญ่ลึก มาจ้ากินข้าวแลงนำกันกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะน้อยขอลูกชิ้นเพิ่ม
สวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆแต่ว่ายูไม่กินผักเลยยูกินอะไร ลูกชิ้น กับ เส้น กับซุปกับเส้น
เส้น
โอ้ยลูกชิ้นขอเพิ่มนะพี่น้องค่ะทีแรก5 ลูกผ่าครึ่งเนี่ยลูกชิ้นถ้าทำเองเขาจะกินนะคะ <laughs> ถ้ากินรอบแรกยายจ๋าลืมถ่ายกำลังทำวิดีโอ เดี๋ยวนะ นี่ มาม่าทำอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมน้องไอชอบกินลูกชิ้นเหรอลูก ครับพูดดีๆสิลูก
ครับ
โอเค Alles smakelijk jongen
Dank je.
ขอบคุณครับสิลูก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มากิน ก๋วยเตี๋ยวนำกันนะคะ อ้าว ตะเกียบมาม่าป้าป๋า นี่ Die stokje kon jij mee halen? Kan je halen voor mij?
Wat stokje?
ไม่ยอมลุกดูบอลพี่น้องเอ้ย ไม่
Ja, zo ja.
It's okay.
Maar hoe zie je dat ik niet een stokje kan halen? Voor jou.
โอ้ ย อวดลูกชิ้นไปด้วย ลูกสาวไม่มา ลูกสาวไม่มาให้เขาอดนะคะเดี๋ยวเก็บเข้าตู้แข็ง <laughs> นี่กินได้แล้วป๊าป๊า ลูกชิ้นทำใหม่ๆโอ้แสงไฟขาวๆพี่น้องเอ้ย แสงไฟขาวๆนะคะ มาจ้า ยายจ๋ากิน น้ำพริกกะปิตอนบ่ายสองไหม แต่ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ตุนให้คุณสามีเนาะทำแล้วก็ ลูกสาวขี้เกียจบอกพรุ่งนี้จะแวะเข้ามาก็ตุนหม้อใหญ่อยู่เนาะ มาครับพี่น้องขา ยังไม่ได้ชิมเลยแอม ไม่ได้ชิมของป๊าป๊ามาปรุงให้ Is goed. Je roerde overal พริกกองอยู่ข้างเดียว
Ja,
You see the chili under kan ook ah.
Ik overal.
Ja, เดี๋ยวมาชิมดิ ปกติปรุงให้ปรุงให้เรียบร้อยไม่ได้ชิม Een beetje viezat? Nog een beetje? เผ็ดไหม ไม่ได้ให้ซื้อถั่วมา ก๋วยเตี๋ยว แต่มีบอกเอาถั่วงอกไหมไม่ต้องอะมี ไอ้ บรอกโคลีแล้วเนาะ ที่นี่ก็กินแบบง่ายๆนะคะ ใส่พริกเผาแดง พริกผง ของมาม่าเปรี้ยวถึงใจ ของป้าจะอ่อนเปรี้ยว ไม่มีถั่วจิ้มกะปิ โซดูน
Ja.
หมุนใหญ่ หมุนใหญ่ มันจิ้มกะปินะพี่น้องจ๋า อย่างลูกใหญ่เลยนะฮะ เด้งเหนียว บอกเลยว่า ทำทุกครั้งไม่เคยเสีย ดังไฟถ่านปิ้งนะ ใช่ไหม มีกันไหม แบบว่าเผ็ดไหม
Nee, is oké. ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
Oké.
เอาอีกไหม
Ik weet het niet.
นกปีกัน นกเพชรเพชร มีแหง ตอนนี้กินข้าวแรงนะคะ ตอนนี้5 โมงกว่า กินก๋วยเตี๋ยว ทำแบบย่อมๆ <laughs> แล้วก็ป้า
Mhm.
ปู่ไม่อยู่ได้กินอาหารไทย2เวลาซ้อน ปู่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เวทเอาโอปาฮูลังอินซีกันนะเวทนกเนี่ย จะไปเยี่ยมวันศุกร์เนาะแต่ว่ายายจ๋าไม่ได้ไปนะคะสามีเลิกงาน แล้วก็ แวะไปเลย
Dan had zij deze week of volgende week zijn dingen gewoon brengt zijn rolstoel. Hè. Dus ze bellen aan de deur met
Wat rolstoel?
wel die rolstoel voor hem, dat zij komen meten zijn voor zijn maag zo.
Ja. Niet betalen?
Nee, normaal moet niks meer betalen.
Oké. Een nieuw rolstoel, oh ja. Kopen.
Ja, dat is gratis.
We have to go to waarom kopen? Waarom nog ander?
Maar doet toch van Katrien is.
เขาบอกว่า เนี่ยอาจจะอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าพรุ่งนี้ คอยสังเกตดูมีคนมาส่ง รถเข็นของปู่นะฮะ ต้มแบบรีบๆแซ่บคือเก่า ไม่มีหัวผักกาดนะคะ ไม่มีหัวผักกาดใส่ นะ Die bouillon heb geen die witte wortelen หัวผักกาด
Ja, dat maar.
Ja, แครอท en wortelen ook heb geen แครอทหลังบ้านก็หมด เอาไปให้ม้าหมดปะ ใส่ หัว
Maar kijk, dat zou ik moeten weggooien allemaal. Zo slecht.
Verleden keer weggooien.
Allemaal slecht allemaal. En dat in die zak blijft liggen. Hè. Ja, beschimmeld dat.
ป๊าป๊าชอบ บิ๊ก ลูกชิ้นใหญ่ มีแห้งนะครับก๋วยเตี๋ยวใกล้หนาว เนาะ แล้วหน้าหนาวจะทำก๋วยเตี๋ยวบ่อย จะชอบตุ๋นต้มเองนะฮะเพราะว่าเวลาจริงๆแล้วมีผงแบบปรุงน้ำอ่ะยายจ๋ามันไม่อร่อยถ้าทำก็ทำตุ๋นเป็นหม้อเลย วันนี้ไม่ได้มีกระดูกหมู ใช้ไก่ ขาไก่ ตุ๋น หมูมันจะนัวกว่านะจะจ๋าว่า <laughs> จะใช้หมูสดลวกจ้ะ หมูสด ไก่ตุ๋น ลูกชิ้นไก่กินปะ <laughs> ของยายจ๋าแดงค่ะจาน ของสามีก็แดงนะ ไม่จะรอไว้กินพรุ่งนี้ ทำให้ผัวแล้วอดไม่ได้ <laughs> นี่เลยต้องกินข้าวแรงพี่น้องจ๋า <laughs> ก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวยามแรง กับสามีนะคะ จัมโบ้เลย ฝรั่งน้อยเอตบอลกะอีเซเว่นบอลกะ หยา ฝรั่งน้อยกินลูกชิ้น7ลูก <laughs> กับเส้นน้ำซุปนะคะ อร่อยมากเพราะว่า มีแห้งปะปะ เผ็ดเผ็ด ใส่ทั้งพริกผงใส่ทั้งพริกเผาอะ แซ่บสดน้ำมีแห้ง แบบว่าเผ็ด ไม่ว่าก็ พอแล้วมา น้ำซุปไปเกลี้ยงเลย แล้วก็แป๊บ กินไม่พูดเลย
Mm.
มาใหม่ อิ่ม ไม่อ่ะโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วพี่น้องค่ะ เป็นไรเอ่ย